สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASANพาเพลินนะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆมาได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เกมคู่แรกเป็นการดวลกันว่าระหว่างท่านเซียนเปรมนะครับ หมากงวมสีส้ม เจอกับท่านเซียนเทพนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า อันนี้ผมก็จะมาให้ชมทุกวันนะครับ ทางช่อง WASANพาเพลินนะครับ บางวันก็มาแต่เช้า บางวันก็มาเย็นนะครับ แล้วแต่เวลาว่างนะครับ ถ้าว่างก็จะทำคลิปไว้รอไว้เรื่อยๆนะครับ เผื่อบางวันไหนไม่ว่างจะได้มีลงนะครับ อ๋อสำหรับผู้ที่เข้าชมใหม่นะครับ ยังไม่รู้นะครับ ชื่อนี้เป็นนามสมมตินะครับ ที่ใกล้เคียงกับชื่อใน ไอ ดี เกมนะครับ ไม่ได้เอาชื่อจริงๆมานะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาการดราม่า แล้วก็ส่วนคำว่าเซียนนี้ผมเติมให้เองนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเครียดอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไรครับ เป็นยศ คำนำหน้าเรียกให้สุภาพครับ ส่วนใครอยากชมคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็เรียกร้องกันเข้ามาได้นะครับ จะหามาให้ชมนะครับ ถ้าหามาได้ ท่านเซียนเปรมดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบครับ ขึ้นสิบแปดโดนฟรีหนึ่งตัว ไม่เหลือครับจังหวะนี้ โดนไปหนึ่ง แล้วก็น่าจะโดนอีกตัวครับ จะสู้ต่อหรือจะพอซัมนี่ครับ ยอมครับ เกมแรกคู่นี้เป็น ท่านเซียนเทพนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป เรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ กำลังอัดเสียงลูกค้าดันโทรมาซะงั้นครับ ชอบโทรมาเวลาที่เราไม่ว่างนะ น่าจะปล่อยให้กินครับ เดินยี่สิบสี่ดีกว่าเปล่า ไม่เอาครับ อ๋อต่อสิบเจ็ดไม่หลุดอยู่ดีนะครับ สำหรับเซียนเปรม เสียนทันเซียนเปรมนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับคนที่ จัดการกับเสือดำนะครับ คนละคนกันนะครับ ชื่ออาจจะเหมือนกันเฉยๆนะครับ ให้เลือกกินครับ กินฝั่งไหน โอ้ น่าจะไม่ยากครับงานนี้ เวลาของท่านเซียนเปรมจะหมดแล้ว น่าจะเดินไม่ทัน ก็เป็นท่านเซียนเทพนะครับ ที่เอาชัย เป็นฝ่ายชัยชนะ เอาให้กำชัยชนะไปสองเกมรวดนะครับ โอ้ พูดผิดพูดถูกนะครับ ลิ้นพันกันเลยทีเดียว ขนาดไม่ค่อยได้ใช้ลิ้นบ่อยนะเนี่ย ชมเกมที่สอง เอ้ย ชม อีกคู่กันนะครับ อันนี้เจอกับเซียนเบี้ยวนะครับ เซียนเบี้ยวหมากงวกสีส้มนะครับ ส่วนท่านเซียนเทพหมากงาย โอ้โห มีผู้เข้าชมด้วยครับ มีแฟนคลับเหมือนกันนะครับ ท่านเซียนเทพ ส่วนมากผมก็จะบันทึกแค่ โหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ โหมดเล่นเก็บคะแนน นานๆจะบันทึกมาทีนะครับ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องเหรียญผมเหรียญน้อยครับ นั้นใช้เหรียญเยอะนะครับ เลยบันทึกใหม่ดูไม่ได้มาก ให้เลือกกินครับ ดูเหมือนว่าเซียนเทพจะได้เปรียบเล็กน้อยครับ อยู่ไกลตำแหน่งที่จะเข้าฮอต ขึ้นยี่สิบสองกักไว้เลยครับ ยังไงก็ต้องออกว่างั้น กดยอมไปนะครับ เล่นไปก็เสียเวลาว่างั้น มาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ อ้อ ข้างนอกฝนยังตกอยู่เลยครับ ได้ยินเสียง ถ้าเสียงดังก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อ่าเตรียมต่อสองนี่ครับรู้ทัน เดิน ทำอะไรครับ อ๋อจะต่อสองเข้าฮอตครับ ไม่รู้จะหลบไปไหนดีครับเซียนเบี้ยว ไม่มีทางหลบครับ โดนสองจังหวะนี้ มีโดนกินต่ออีกแน่นอนครับ เข้าได้แค่หมายเลขยี่สิบเก้าครับเข้าหมายเลขสามสิบโดนค่าฮอต จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติครับการเล่นเกมกีฬา แพ้ก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับไม่มีอะไรเสียหาย เพราะเราไม่ได้เล่นเอาบ้านเอารถนะครับ ยอมครับเดินให้กินสองเลยก็เป็นท่านเซียนเทพนะครับ ปิดจับไป ก็ชนะไปสองเกมรวด เรามาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับอันนี้เป็น ท่านเซียนไทยนะครับ หมากรูปธงชาติอะไรนะรัสเซียนะครับ เจอกับท่านเซียนลมนะครับ หมากรูปสีเงิน หมดทางเดินแน่นอนครับเซียนไทยเดินได้แค่ก้าวเดียว หมายเลขสิบเจ็ด หมดครับ โอ้แก้หมากมาได้ครับแต่ก็โดนกินคืน ต้องไล่กินให้ได้แล้วครับ คิดไว้ล่วงหน้าครับ เสียนลมไม่ธรรมดา ดิ้นไม่หลุดครับ เดินมาตันโดน ต่อกินฮอต เดินฮอตหลบโดนสอง เดินขึ้นมาโดนสอง ขยับตัวไหนก็ไม่ได้ครับ เอาไงดีจังหวะนี้ ไม่เดินครับ อ๋อ เดินให้กินสองไปเลยว่างั้น ไหนๆก็แพ้แล้ว เกมแรกของคู่นี้เป็นท่านเซียนลมนะครับ ที่สามารถกำชัยชนะไปได้ก่อน โดนฟรีไหมครับ ไม่ฟรีครับ คนละตัว สองตัว ท่านเซียนไทยใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ โอ้โห เฉียบคมเหลือเกินครับ ท่านเซียนลม อ่า ต่อกินสองฮอตเลยเมื่อกี้ เทพสุดๆ จบเกมครับ หมดกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ เป็นท่านเซียนลมนะครับ ที่เอาชนะไปสองเกมรวด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ